สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะ หลังหวยออกค่ะ อาจารย์ขอนแก่นปล่อยต่องวด คือเป็นจังซี่ค่ะท่านผู้ชม เข้าหลุดเข้าหลุดมันก็ บ่ค่อย เอ่อแซ่บนัวปานใดเนาะค่ะท่านผู้ชมคันเป็นจังซี่ว่าหันก็เข้าหกสาม แล้วก็มาสามสองค่ะบัดนี้มางวดเอาออกมื้อนี้เพิ่นหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะหลุด แต่ว่าอาจารย์ขอนแก่นเพิ่นก็เข้าสูตร อ่าเลขล่างเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมสูตรเลขล่างหลักสิบเพิ่นเข้าค่ะ หลักสิบเพิ่นเข้าที่สามเนาะค่ะ เอ่อเพิ่นลงเป็นงวดแรก ออกมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมบัดนี้หลักสิบเพิ่นเพิ่นมากอดข้อกันมาค่ะท่านผู้ชม ค่ะหลักสิบกอดข้อกันมา ค่ะ เอา สู่ต่อสู่กันไหมคันบ่หลุดต่อเนื่องสามงวดนี่ ก็ยังสิตามคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมสูตรของอาจารย์ขอนแก่น ค่ะ อาจารย์เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนสูตรเว้ากันกับน้ำเชียค่ะ เพราะว่าถ้าหลุดนี่ก็คือหลุดสองงวดติดแล้วบัดนี้งวดที่สามผันมาเข้า เอฟ ซี เพิ่นก็ บ่ค่อย อยากลงทุนนำยื้อยักยื้อยักเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเลขมีเข้ามีหลุด โอ้ยอดผ้าป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เอานำน้ำเชียบ่เนาะค่ะ เห็นบ่ยอดผ้าป่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขอยู่ทุกที่เนาะค่ะ เลขอยู่ทุกที่ค่ะ น้ำเชี่ยเสียแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขอยู่ทุกที่เพราะว่าน้ำเชี่ยก็หาแนวทางเนาะค่ะ เห็นหยังก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เป็นเลขหมดค่ะท่านผู้ชมค่ะยอดผ้าป่าก็เข้าพากันถือพากันฟ้อน เอ่อมื้อนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ เพิ่นก็โอนมาเรื่อยๆค่ะ เพิ่น มาร่วมสร้างศาลากับน้ำเชี่ยค่ะ อยู่วัด วัดบ้านน้ำเชี่ย วัดบ้านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ วัดบ้าน บ้านน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชม เอาคลิปนี้อาจารย์เพิ่นก็จะปล่อยต่องวดคือเก่าค่ะ อาจารย์ขอนแก่นค่ะ เลขออกปุ๊บทำปั๊บค่ะ หลายสำนักอยู่เด้อค่ะส่งมาค่ะ ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เป็นยังไงอาจารย์สูตรนี่คือว่าไปตอน <laughs>
มันสิโหลดข้ามคือตาบักฮอตนี่มั้งครับ
เนาะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าอันน้ำเสียบอกให้อาจารย์ฟังว่าไปเที่ยวขามโค้งสองงวดก็คือสี่หาดิค่ะอาจารย์
ครับมันไปโค้งแล้วมัน
อืม คันไปโค้งเราก็จะมาถิ่มไทยนี่แม่ ไอ้แต่ว่า คันมันหลุดสามงวดติดต่อเราจะค่อยเปลี่ยนใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับว่าเนี่ยครับถ้ามันเข้างวดเป็นงวด มันต้นปี
ค่ะคันเขางวดเว้นงวดก็พอลุ้นนำอยู่เนาะอาจารย์
ครับ
อันเลขล่างหลักสิบเฮาเพิ่นกอดข้อกันมาเนาะอาจารย์
ครับเลขล่าง
ค่ะ
มันกอดกันสามงวดเลยติดกันเลย
หลักสิบค่ะ
ครับ
อืมค่ะเอาอาจารย์คลิปนี้ปล่อยต่องวดเอ่อเลขสูตรว่าหันหลุดเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะสูตรยอดฮิตค่ะมาค่ะอาจารย์
ครับ
งวดนี้
ห้าครับ
จะได้ก็ค่ะอาจารย์
ห้า
ห้า
เก้า
เก้า
ครับใต้หาคือแปดครับ
แปด
ครับใต้เก้าคือสี่ครับ
สี่
ครับตัวตัวนั้นก็ศูนย์กับหกครับ
ศูนย์กับหกค่ะ ว่าอันนี้ไปเขา หกเนาะอาจารย์สูตรของอาจารย์ตัวนี้ค่ะ เขาหกค่ะท่านผู้ชมมันก็ ประกบยากเนาะค่ะ ประกบคู่แน่อาจารย์
ครับเก้าสี่
เก้าสี่
ครับเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าแปด
เก้าแปด
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้า
ห้าสี่
ห้าสี่
ครับ
ป้าอาจารย์สูตรนี่ติดหาซี่ตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะบ่ทีมหาซี่
ระวังเลขพี่น้องนะครับ
นั่นพี่น้องอีกแล้ว
เพราะ ช่วงหลังปีใหม่มาเนี่ยพี่น้องจะเดินดีตลอดเลย
สามสอง
ห้าสี่
ห้าสี่
ครับ
แปด
คำว่าวันนี้ครับแปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ แปดเจ็ดอาจารย์มาคู่ใดเลขพี่น้องนี่ค่ะ
มัก ทั้งสองคู่นะเก้าแปดกับห้าสี่ครับ
เก้าแปดกับห้าสี่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะเก้าแปดกับห้าสี่ค่ะ
มักออกพี่น้องครับ
เนาะ เลขลักเอ้ยเลขล่างนี่อีกจักสองสามมือได้บ่ค่ะอาจารย์
ครับประมาณสักสามสี่มือครับ
ได้ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ เลขพี่น้อง เอา หกคู่นี่แหละค่ะบนล่างอาจารย์ขอนแก่นปล่อยต่องวดเด้อค่ะคิดว่าสิเดินอีกบ่อาจารย์งวดนี่
ผมคิดว่าน่าเดินครับ
น่าเดิน
สงกรานต์ครับ
แต่ว่า
มันเริ่มเริ่มต้นปีใหม่ไทยน่าสิเดินต่อ
แต่ว่าอาจารย์เฮาต้องซ่อมเบิ่งว่าเพิ่นสิไปข้ามโค้งบ่
ครับ
คันไปข้ามโค้ง อีก <laughs> ค่ะ เอา รอเด้อค่ะอาจารย์เลขล่างค่ะ
ครับผม
เลขล่างเงียบเลยเนาะอาจารย์
ครับงวดนี้รู้สึก ปราบเซียนพอเลยครับ
<laughs> แปดเจ็ด
เลขดังๆนี่หายไปเลยครับ
หกสามวันนี้แม่อาจารย์หน่อยเนาะ
เลขของเจน ผมซื้อสามลอตเตอรี่สามเจ็ดสามแปด
ค่ะคือกันอาจารย์ บ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมอัน ลอตเตอรี่ค่ะ เอาน้ำเสียกสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ครับ
เข้ามาดีๆเถอะ
แม่น
หลังจากหลุดสองงวดแล้วเด้
ครับ
หลุดสองงวดแล้วก็มาเข้า นี่นี่
นี่มีสถิติเนาะ
แม่น งวดนี้เข้า งวดนี้หลุด งวดนี้เข้า
ครับ
งวดนี้หลุด งวดนี้หลุด นี่ล่ะใจออกแล้วเนี่ย
ครับ
บ้านี้ งวดนี้มา ให้สอง ไอ้นั่นเลย
แม่นเขาบนล่าง
ทั้งบนล่างเลยเนาะ
ครับ
มาหลุดอีกนี่แม่ มื้อนี้หลุดอีก บ่มีเหลือจักตัวเลย
<laughs>
แต่ปกติยังเหลืออยู่ที่เท่านี่เก้านี่เก้าสี่จังซี่เนาะ
ครับ
บ่มีให้เห็นจักโตเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นไปข้ามโค้งแล้วหาสี่
อืม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่
ถ้าไปข้ามโค้งดูนี่บ่ค่อยมาไทยแม่นบ่
อืม ไปสองงวดติดเลยค่ะ
แม่น
เอางวดนี้มาแล้วค่ะ ห้าเก้าแปดสี่เนาะ
ครับ
ห้าเก้าแปดสี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ห้าเก้าแปดสี่ ลางเพิ่นนำเสนอเป็นงวดแรกเด้เถ่า
ครับ
หลักสิบเข่าเด้นั่น
เข้า แม่น
อืม มันกอดกันนั่นเด้ กอดกัน
เลขติดล่างเพิ่นไปบนตัวนี้
อืมกอดกันอีกอืม
เจ็ดแปดครับ
เอามาแล้วค่ะท่านผู้ชม สูตรนี่
แม่น
ห้าเก้าแปดสี่อันนี้คือชุดเต็มมันคือศูนย์กับหก
ครับ
ค่ะ เพิ่นประกบคู่ให้เก้าสี่เก้าห้า เก้าแปดแปดสี่แปดห้าห้าสี่ห้าสี่บ่ถิ่มได้เท่า
อืม
ห้าสี่นี่
ครับ
สองงวดแล้วห้าสี่นี่
แม่น
เพิ่นว่าระวังเลขพี่น้องเก้าแปดกับห้าสี่ เพิ่นย่านเลขพี่น้องมา
ช่วงนี้เลขพี่น้องออกบ่อยมากเลยครับ
สามสอง
สามสองห้าสี่
อยู่นี่เด้อเฒ่า
ตอนนี้เจอสามสอง ห้าสี่แล้วก็แปดเจ็ด
อืม นั่น
เจ็ดแปดว่าหันล่าสุดเลยครับผมพี่น้องอีกแล้ว
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่แน่ดิเก้าห้ากับ เก้าแปดนี่ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอปล่อยต่องวดอาจารย์ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ยปูคือให้ได้คักแท้ คันเป็นสองแปดเจ็ดนี่โอ้ยน้ำเชี่ยคือสิได้หลายคักอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ย่านได้ฟันนี่เลยนะ
อืม
ครับ
จังไดมาให้คักให้แน่ปูก็เลย ยอดผ้าป่าค่ะ เอา เอฟ ซี เพิ่นถามสมุดมา
ครับผม
อัน add ไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดไลน์มา
ครับ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์อยู่ไลน์ด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกะซอยมาทยอยมาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นน้ำเชี่ยจะไปเสียบต้นเงินให้เบิ่งเนาะ
แม่น ครับผม
ค่ะ เข้าหลายจังค่ะเท่านี้แม่ข่อยเสียดายอันนี้แม่ นี่
เด็กพี่พรครับผม
งวดสิบหกมีนาเพิ่นหลุด น้ำเชี่ยเลยบ่ลง ค่ะเพิ่นว่าเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนก็ได้น้ำเชี่ย
ครับ
ค่ะ
มาหมดเลยตน
เบิ่งก่อน เอาอีกตัวหนึ่งข่อยเขียนไหม ข่อยคือบ่เขียนหมด อีกตัวหนึ่งหกบ่โอ้ยศูนย์บ่เนาะ
แม่นแม่น
เนาะ
เลี่ยงไปเรื่อยๆแม่น
แม่นว่าเท่าศูนย์
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยบ่ได้ลงแม่ เดี๋ยวงวดนี้สิลงอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่พร ปู นี่
แม่น
ปูลงสองงวดเข่าสองงวดเด้อค่ะบน เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่สาวยโส
ครับ
เริ่มแต่งแต่งงวด งวดพี่เนาะเถ่าเนาะ
แม่น
นี่ สองเจ็ดนี่
ครับ
สองกับเจ็ดก็ยาวมากเลยค่ะท่านผู้ชมยาวมาก นี่ค่ะ เลขออก เอ้ยแม่นว่าเถ่าหก
หก หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดนี่ค่ะ เพิ่นมักไปลักลอยเนาะเถ่าเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่เป็นเลขวิ่งได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ค่ะ อีกสำนักหนึ่งเด้อค่ะที่น้ำเชี่ยเบิ่งมานี่ นี่ค่ะ
ปูเจ็ดสอง
ค่ะ อ่า
หกแปดเจ็ด
เข้าดีเนาะค่ะ
แม่น
หกแปดเจ็ด สามหกโอ้ยมากกะคักสามหกนี่ มากกะคักเลขสามนี่ ปูกอดกัน
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ปูอารมณ์ดี เขาทั้งลางเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ลาง
ครับ
เข้าล่างปูบ่ประกบเพิ่นเพิ่นคิดว่า ลางนี่สิมาดูแล้ว คือหกสามโอ้ลางหกสามนั่นมันมาแล้วบนไง
ครับ
สามหก เอฟ ซี ว่าพ่อเอกคนที่เฒ่า
โอ้เพิ่นเป็นปูแล้วครับผม <laughs>
<laughs> เอาปูเอาแล้วเพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะ
ครับพระเอกปู
ค่ะ พ่อเอกปู ใส่ผ้าเหลืองมาแล้วปู เอาก็ติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาคลิปนี้อาจารย์ขอนแก่นปล่อยต่องวดค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ระวังเลขไปขามโค้งเด้อค่ะ เลขชุดนี้เพราะว่าน้ำเชี่ยปล่อยออกไปแล้ว มันไปออกหาซี่ซี่หาสองรอบเนาะค่ะ แต่เลยบ่มาไทยเลยค่ะอ่าสูตรยอดสูตรฮิตนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกคู่บนล่างค่ะ อาจารย์เพิ่นก็ฝากมาว่า ปีใหม่ไทยนี่ให้ระวัง อาจจะเดินอีกค่ะ ระวังเลขพี่น้องอีก ช่วงนี้เลขพี่น้องออกดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขออกตัวเก่า เอฟ ซี ก็สิบ่ค่อยถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สิมีหน่อย ที่สิพากันถูกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา ปูอารมณ์ดีเลขดับเพิ่นก็เอาอยู่เนาะค่ะ หลายสำนักอยู่ค่ะที่ถูกค่ะ สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าอาจารย์ท่านใด หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิป เพิ่นว่ามีเลขแม่นๆ เพิ่นเอาไปประกบปู่อารมณ์ดีเพิ่นถูกทุกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม คือพอเพ่งนี่ค่ะ เพิ่นก็ได้ค่ะ ปู่อารมณ์ดีค่ะ เอารอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยกะอาจสิตามให้ เอฟ ซี อ่าแต่ละ คลิปแต่ละช็อตไปอาจจะมีอาจารย์ท่านใหม่เข้ามาแน่เด้อค่ะ เข้ามาแทรกค่ะ เป็นสีสันไปค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ มากกะจัดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ปล่อยต่องวดอาจารย์ขอนแก่นเพิ่นก็ปล่อยจั่งซี้ อ่า ทุกรอบเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ